หนังสือกระเป๋าสติ เรื่อง ปลวก หลายคนคงเคยเห็นจอมปลวกที่เป็นกองดินสูงเท่าเข่า ใครจะเชื่อว่านั่นเป็นผลงานของสัตว์ตัวเล็กเท่ามด ฟันสองซี่บวกกับน้ำลาย เป็นเครื่องมือที่ปลวกใช้ในการก่อสร้างคฤหาสน์ วัสดุในการก่อสร้างคือดิน ดินจากแผ่นดินเดียวกันกับที่คนบางคนกลุ่มบางกลุ่มนำไปปั้นเป็นรูปวัตถุมงคลต่างๆ แล้วนิมนต์พระเกจิดังๆมาทำการปลุกเสก จากนั้นก็นำไปขายจนร่ำรวยมหาศาล ปลวกไม่ได้เรียนจบสถาปัตย์หรือวิศวะจุฬา แต่การดีไซน์และการคำนวณของมันยอดเยี่ยมอย่างน่าอัศจรรย์ ความสำเร็จคงไม่เกิดขึ้นด้วยองค์ประกอบเพียงแค่นี้ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งที่ปลวกมีก็คือ ปลวกทุกตัวทำงานตามหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถของตน ส่วนมนุษย์ที่ชื่นชมตัวเองว่าเป็นสัตว์ประเสริฐเพราะมีเหตุผล เป็นสัตว์ประเสริฐเพราะมีความคิด แต่กลับเกี่ยงงานกัน ปัดแข้งปัดขากัน กลัวคนอื่นจะได้ดีกว่าตน ไม่รู้ว่าปลวกโชคร้ายหรือโชคดีกันแน่ที่มันถูกรวมอยู่ในจำพวกสัตว์ที่ไร้ความคิด หรือคงจะเป็นเพราะมันไร้ความคิดนี่กระมัง ปลวกจึงสามารถสร้างสิ่งที่ใหญ่โตกว่าตัวมันได้ไม่แพ้มนุษย์ มันใช้ฟันสองซี่คาบดินไปวางเรียงต่อกัน แล้วใช้น้ำลายทาเชื่อมรอยต่อแทนกาว มันวิ่งกลับไปกลับมาเพื่อคาบเอาดินมาสร้างคฤหาสน์หรูโดยไม่ย่อท้อ ปลวกแต่ละตัวจะไม่ทำลายสิ่งที่เพื่อนก่อไว้ก่อน มันจะสร้างต่อขึ้นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเสร็จสมบูรณ์ โดยไม่ใส่ใจว่าผลงานก่อนหน้านั้นใครทำเอาไว้ เพราะปลวกไม่สนใจเรื่องเกียรติยศชื่อเสียง ไม่กลัวว่าคะแนนนิยมจะตก จึงไม่กลัวว่าใครจะได้หน้า ปลวกจึงไม่เคยถูกใครอภิปรายไม่ไว้วางใจ หากมีคนขุดจอมปลวกเพื่อนำไปเลี้ยงปลา หรือเลี้ยงลูกไก่ ปลวกตัวที่เหลือก็จะไม่ยกพวกออกมาแก้แค้นมนุษย์ อีกประมาณ2 สัปดาห์ หากย้อนกลับไปดูที่เดิม เราจะเห็นจอมปลวกเกิดขึ้นใหม่อีกครั้ง ดั่งเทพ เนรมิต คงเป็นเพราะปลวกไม่มีความคิด หรือเพราะจิตมันสูงส่งกว่ามนุษย์ก็ไม่รู้ มันจึงไม่ผูกจิตคิดแก้แค้นสำหรับมนุษย์ ผู้เป็นสัตว์ประเสริฐทั้งหลาย ที่มักยกพวกออกมาแก้แค้นคู่อริ ยึดรถเมล์หรืองานคอนเสิร์ตเป็นสมรภูมิรบ น่าจะไปศึกษาดูงานจากปลวกมันบ้าง บางคนอาจมองว่าปลวกเป็นอันตรายต่อบ้านเรือน โดยเฉพาะที่สร้างด้วยไม้ แต่ในอีกมุมหนึ่ง ปลวกก็เป็นครูสอนเราในเรื่องความมุ่งมั่น ไม่ผูกโกรธ ไม่เกี่ยงงาน ไม่กินแรง เพื่อน ซึ่งคนน่าจะเอาเยี่ยงอย่างปลวกในเรื่องเหล่านี้ค่ะ ก็จบเรื่องปลวกนะคะ ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะ ใครฟังวันนี้สมหวังในเรื่องการงานการเงินและความรัก สวัสดีค่ะ